นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อธิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสานกัลยาณัง อีติ ณ บัดนี้ จะได้อธิบาย ในการที่สวยงามของบุคคลผู้เกิดมา ให้เราทุกคนจงคิดนึก ตนของตนนั่นเอง ที่ยังไม่ทันได้รักษาให้ความงามของตน ยังเป็นคนสกปรกอยู่ตลอดกันมา จึงได้ขึ้นชื่อว่า หนทางของตนอันจะไปสู่สวรรค์นั่นมันยาก บุคคลผู้ที่จะไปสู่สวรรค์ บุคคลนั้นต้องเป็นคนงาม บุคคลที่จะไปพรหมโลก บุคคลนั้นต้องเป็นคนงาม บุคคลที่จะเป็นคนเป็นนักปราชญ์ผู้ฉลาด ละเว้นความชั่วใดๆอันนั้นจึงจะเป็นคนงาม อธิกัลยาณัง งามในเบื้องต้นหนึ่งคือศีล ศีลของเราไม่สกปรก ศีลของเราให้สะอาด ศีลด่างพร้อย ศีลสกปรก เหมือนเสื้อผ้านุ่งไม่มีการซักฟอก กลิ่นเหม็น สกปรกทุกรายการ ตลอดจนมันขาดชุยชาย แต่ยังเป็นผ้านุ่งผ้าห่มอยู่ นี่ฉันในเรื่องการรักษาศีลของตน ไม่สะอาด อธิกัลยาณังเพราะงามในเบื้องต้นคือศีล นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า ศีลผู้สะอาดนั้น เขาเป็นคนที่รักษา ให้สมบูรณ์ตลอด ในศีลของตน ศีลกังวล ศีลเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ศีลเลี้ยงหมู ศีลอยู่กับหลาน ศีลพวกไฝ่ในทำการงาน กับลูกเต่าหลานเหลนการค้าการขายการหารายได้การปลูกการฝัง การอะไรทุกรายการ อันนี้เป็นว่าศีลมันสกปรก ศีลไม่สะอาด พอแต่ว่าสิกขาบท ข้าได้สัมมาทานเท่านั้นเอง ไม่มีการรักษาให้ความสะอาดประการใดๆมันเหมือนกับเสื้อผ้านุ่งแล้วไม่มีการซักการฟอกไม่มีการรักษา ขมมขมิมขเหมาเข้าไปทุกรายอย่างทุกประการ กินก็เหม็น สีงามก็หายไป อันนี้เพิ่นเรียกว่า บุคคลผู้รักษาศีล จะของกล่าวขึ้นแล้ว ในบาทพระคาถาในสิกขาบทใดๆแล้วตัวเจ้าของไม่รักษา ให้ความสะอาดประการใดๆ ในธรรมะเพิ่นพูดว่าอธิกัลยาณัง งามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกัลยาณัง งามในทำการคือสมาธิตั้งจิตของตน และนึกถึงความดีของตนอยู่ตลอดไป ปริโยสานกัลยาณัง งามที่สุดคือปัญญา เราเกิดมาแล้วอะไรกันแล้ว มีเกิดแล้วเพิ่นว่ามีตายฉัน อันนี้เป็นมันใช้ปัญญารู้จักภาวะเสมอ <coughs> มีสุขแล้วก็มีทุกข์ มีดีแล้วก็มีชั่ว มีโง่แล้วก็มีฉลาด มีร่างกายแล้วก็มีใจ มีใจแล้วก็มีบุญกับบาปอยู่ในใจ เกิดมาเดียวนี้ก็มีเกิดกับตาย เป็นอยู่อย่างนี้ในโลก มีชีวิตอยู่แล้วการทำความดีกับความชั่ว มีอยู่อย่างนี้ทุกคนตลอดไป ผู้มีปัญญาความคิดอ่านละเว้นสิ่งเหล่านี้รู้จักภาวะอย่างนี้ ตัวของเรา มีร่างกายอยู่แล้ว สัมมาอาชีวะ เลี้ยงร่างกายด้วยความที่ถูกต้องไม่เป็นมิจฉาชีวะ มิจฉาชีวะแปลว่าเลี้ยงที่ของสกปรก ให้แก่ร่างกาย สัมมาชีวะแปลว่าเลี้ยงร่างกายให้ถูกต้องอันสะอาด ไม่สกปรก หนึ่งไม่ลักเขามากิน สองไม่ฆ่าเขามากิน สามไม่ฉ้อโกงเขามากิน สี่ไม่ยักยอกเขามากิน ห้าไม่ล่อลวงเขามากิน หกไม่มีวิ่งราวกิน เจ็ดไม่มีการยิบยองกิน เป็นคนที่กินด้วยสะอาด สองมึนเมาใดๆทุกอย่างไม่มีการที่ให้ร่างกายอันนี้ดื่มประการใดๆ อันนี้ละบุคคลผู้ที่รักษา ปัญญาความคิดอ่านของตนรักษา จิตมันอยู่ในร่างกายอันนี้ <coughs> มันจะได้รับความดี จะไม่ได้รับความชั่ว คันตัวของเราไม่รักษาแล้ว จิตต้องได้ถือความชั่วตลอดไปเพิ่มเติมความชั่วให้แก่จิตตลอดไป ความชั่วอะไรคือบาปกรรมนั่นเองกุ อกุศลธรรม แปลว่าอกุศลกรรม เพิ่มเข้าเรื่อยๆตลอดไปในจิตของตน อันนี้เพราะว่ามันไม่งาม อธิกัลยาณัง คือศีลเป็นเบื้องต้นศีลเป็นมาตรฐาน ศีลเป็นที่ตั้ง ศีลเป็นที่รักษาในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง งามในท่ามกลางคือสัมมาธิ ตั้งจิตของตนได้รับผลแห่งความสุขความเย็นใจได้รับความสว่างความสวย ใจอยู่เป็นสุขสำราญตลอดกันไป ในชีวิตของตน อันนี้ละบุคคลผู้ที่เป็นหนทางไปสู่สวรรค์ ปริโยสานกัลยาณัง งามในที่สุดกับปัญญา ละเว้นสิ่งความชั่วใดๆในการเคลื่อนไหวในสารีระร่างกายประการใด ไม่ให้สองของสกปรก เข้ามาให้เป็นสมบัติของจิตประการใดๆ จิตมันถือ บุญกับบาปทั้งสองนะ ร่างกายไม่ได้ถืออะไร ถ้ามันจิตหนีแล้วร่างกายนี้บุญก็ไม่มีบาปก็ไม่มีอะไรทักอย่าง มีแต่มันผุพังเน่าเปื่อย ทับถมอยู่แผ่นดิน นี่ละทางวัคลิงคลัง เปรียบอุปมาเหมือนท่อนไม้ท่อนกล้วย ไม่มีสาระประการใดๆส่วนจิตของเรานั่นเอง เป็นผู้ถือความดีเป็นผู้ถือความชั่ว เมื่อจิตนั้นหนีออกไปจากร่างกายของตน บุญตกแต่ง หนีออกไปจากร่างกายบาปตกแต่ง มีเท่านี้เอง เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่รักษาความงามของตน ในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ อันนั้นละบุคคลเป็นหนทางไปสู่สวรรค์ บุคคลที่ตั้งจิตของตน ให้ได้รับความสว่างไสว อันนั้นเป็นหนทางไปสู่เมืองพรหมแปลว่าเป็นองค์ฌาน จิตอยู่สำราญสบายใจไม่ได้เกี่ยวข้องกับสารีระร่างกายประการใดๆอันนั้นแปลว่าเมื่อเวลา ร่างกายอันนี้ชำรุดจิตก็หนีออกไป หนีออกไปแล้วองค์ฌานตกแต่งก็ไปเป็นภพพรหมทันที นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก บุคคลที่จะมาเกิดในโลก บางคนนั่นบาปมากกว่าบุญ มาเกิดมาแล้วคุคละร่างกายไม่ไม่สะอาดสกปรก ทุกรายการจนตลอดแข้งปุดขาขาดหูหนวกตาบอดบ้าใบสีจิตที่ทูดกุถัง อะไรทุกอย่าง ขาดตกบกพร่อง ทรัพย์สินเข้าของเงินทอง ปัญญาความคิดความอ่านประการใดๆอันนี้ละเพิ่นเรียกว่า บุคคลที่มาเกิด แต่พอจะได้เกิดแต่บาปกรรมมันมาก ความดีมันน้อย บุคคลที่มาเกิดความดีมันมาก มีแต่ความสะอาดทุกรายการในสารีระร่างกาย สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย มันมีจังเทิงบาปกรรมทั้งนั้นครอบคลุมตลอดเป็นนิจ เมื่อเกิดมีชีวิตขึ้นมาก็ไม่รู้ภาวะความดีและความชั่ว บุญบาปโลกนี้โลกหน้าประการใดๆมิแต่เรื่องกลัวความตายอยากกิน วิ่งเต้นบนทุกข์ ตลอดของตนตลอดต่อไป เช่นยามหนาวมามันมีผ้านุ่งห่มมาก็ร้องไห้เช่นหมาอย่างนี้ ร้องไห้กันมันหนาว นกทั้งหลายร้องไห้ คันหนาวเมื่อแล้ว ไม่กลัวหอดมนุษย์ ไปอยู่เมืองเหนือ ฤดูออกพรรษาแล้ว เขาดังไฟในบ้านของเขาสูง พระเณรกำลังสวดมนต์สาธยายอปการใด นกแอ่นบินเข้ามาถึงถู อย่างขนาดเลย จับเล่น อยู่กับใกล้เตาไฟ เป็นหมู่สันดอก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  เจ้าของบ้านเขาว่าอย่าไปไล่มันเถอะมันมาอย่างนี้ทุกวันทุกวันมันมาผิงไฟ คันแดดออกแล้วมันยังจะออกไปแล้วก็ <coughs> บัดเวลาสายแล้วแดดมันอุ่น บินออกไปหมด ไหลไปทั้งนั้น อันนี้เพิ่นเรียกว่ามันบาปมันทุกข์มันไม่มีผ้าห่มมันหนาว บางตนบินเข้ามาตกปั๊บลงเลยสั่นทอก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 เจอ ค่อยจะเปะตะปะเข้าไปใกล้ไฟยังค่อยมีแรงขึ้นมา เพราะโดยเหตุประการใดนะเพราะว่าบาป เกิดขึ้นมาบาปมันมาก เสวยความทุกข์อยู่จนตลอดไป มนุษย์ก็ไม่กลัวเลย ตายเป็นตายยังเป็นยัง ความหนาวมันทุกข์กว่าความกลัวตาย บินเข้าไปไฟเนี่ยเขาเตาเขาดังไฟไว้ในบ้าน เขาดังไว้ที่ไหนด้วยเหตุประการใดก็คือความหนาวนั่นเอง เขาก็สุมไฟแม่ในบ้านของเขา ให้ไฟอบอุ่น ปิดประตูหน้าต่างหมด นิมนต์พระไปสวดมนต์มื้อเช้า ปิดหมดละหน้าตรงหน้าต่างไม่เข้าใจละดังไฟทางใน ให้ไฟอบอุ่นเข้ามา เขาก็บินเข้ามาช่องบน หน้าต่างเบื้องต้น เอาเปิดให้มันบินเข้ามาเที่ยวสิ เปิดให้มันบินเข้ามามันก็บินเข้าปั๊บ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 ตลอดเลย พอมันมดบินเข้ามาแล้วก็ปิดละ อันนี้แหละเพิ่นเรียกว่า เกิดมามันบาปกรรมมันมากกว่า ความดีความดีมันน้อยหนึ่งพอได้ได้เกิดเป็นชีวิตคือเป็นสัตว์เดรัจฉาน ให้ได้คิดเรื่องตัวของเราเป็นมนุษย์ เป็นด้วยเหตุประการใดชีวิตนี้จะเพิ่มความดีหรือจะเพิ่มความชั่ว ให้ตัวเราคิดนึก จะรักษาความงามหรือจะรักษาหรือจะเพิ่มความสกปรก ให้คิดนึกให้ดี ในตัวเจ้าของทุกคน อธิกัลยาณัง นางงามในเบื้องต้นคือศีล ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตนของตนคิดอ่านรักษาให้ไม่ให้สกปรก มัชเชคือทำกลางแปลว่าสัมมาธิ จิตมีเมตตาสัตว์ทั้งหลาย จิตตั้งใจอยู่เสมอได้รับความสงบความเยือกเย็น ไม่มีความกังวลเดือดร้อนประการใดๆการกินอยู่ไม่สกปรกการรับนอนไม่สกปรก การเดินไปมาไม่สกปรก เป็นคนผู้สะอาดเสมอ จิตเป็นเทวดาอยู่เสมอตลอดไปภายในใจของตน เมื่อจิตออกหนีจากร่างกายก็เรียกเป็นเทพเจ้าเกิดขึ้นทันที ในชีวิตของตน นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านรักษาความงามของเจ้าของ <coughs> ปริโยสานกัลยาณัง งามนี่ที่สุดและปัญญาความฉลาดละเว้น สิ่งความชั่วใดๆในใจของตน คิดอ่านรักษาเจ้าของ ตัวเราไม่รักษาใครจะรักษาให้เรา ตัวเราไม่ละเว้นใครจะละเว้นให้เรา ตัวเรานั้นเองเพิ่มเติมความชั่วและความดี เป็นมนุษย์แล้วไม่ใช่หรือ ไม่ใช่เราเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราควรคิดอ่านพิจารณาตัวเจ้าของทุกคน ตนของตนจึงจะได้รับผลความดี บัดเดี๋ยวนี้ร่างกายของเรามันสกปรกอะไรมันสกปรก ใจสกปรก หน้าที่ก็ต้องนรกเป็นที่ไปของตนละสิให้คิดอ่านให้ดีของตน คำพูดว่าจะไปสวรรค์ คำพูดว่าจะไปนิพพาน พูดได้ของไม่ได้เสียภาษี แต่ตนของตนไม่ดำเนินตามถูกต้อง ธรรมะของพุทธะประการใดๆนี่ให้เราทุกคนคิดอ่านตัวเจ้าของ ในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ ตนของตนจึงจะได้รับผล แต่นี่ต่อไปนานเท่าไรจะตายให้คิดอ่านให้ดีถามตัวเจ้าของ มันไม่นานนะ ห้าสิบหกสิบตายเจ็ดสิบตายแปดสิบตาย นานที่สุดเก้าสิบก็ตายเท่านั้นเอง เกิดขึ้นมาแล้ว บุคคลที่เกิดรุ่นหลังของพวกเราเขาตายไปก่อนมีมากที่สุดเกิดก่อนเราตายไปก่อนมีมากที่สุด ตายเท่ากันกับเราเกิดเท่ากันกับเราตายกันไปมีมาก ด้วยเหตุประการใดความดีไม่ได้เพิ่มเพิ่มแต่ความชั่วเท่ากันเกิดมาแล้วเพิ่มความชั่วไม่ได้เกิดมาเพิ่มความดี มิแต่หาความหาความสกปรกใส่ตัวเจ้าของตลอดกันไป นี่ให้คิดอ่านพิจารณาตัวเจ้าของทุกคน กินอะไรก็กินไปเถอะ กินแล้วก็ตายอยู่ ไม่เห็นว่ามันยั่งยืนถาวรประกันใดๆมิแต่ทำความสกปรกให้ตนของตนบัดตกก็ตกนรกแล้วนานแสนนานน่ะไม่ได้มาง่ายๆอยู่อย่างนั้นตลอดไป จักกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนปีกี่ล้านปีจึงได้มาเกิดในโลกอีกต่อไปภายข้างหน้า อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดอ่านละเว้น ความชั่วใดๆในชีวิตของตน เพราะฉะนั้นให้เราคิดนึกในตัวเจ้าของ ตัวของเราคือใครคือใจนั่นเอง ให้นึกให้ดีพิจารณาให้ดีตัวเจ้าของ ความงามจะเกิดขึ้นก็จากใจ ความดีเกิดขึ้นก็จากใจ ความสว่างไสวจะเกิดขึ้นก็จากใจ ปัญญาเชี่ยวชาญจะเกิดขึ้นก็จากใจ อันสิ่งความชั่วไม่มาใกล้ก็ด้วยใจของตนละเว้นประการใดๆ เพราะฉะนั้นที่อาตมาได้แสดง ในอธิกัลยาณัง งามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกัลยาณัง งามในที่ท่ามกลางคือตั้งใจเป็นสมาธิ มีเมตตาอยู่ตลอดกันไป ปริโยสานกัลยาณัง งามในที่สุดก็คือปัญญา รู้จักว่าตนของตนเป็นมนุษย์ หน้าที่จะได้เกิดความดีตลอดกันไปที่อาตมา ได้แสดงในความงามพอสมควรกับกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนี อายุวัฏกูธนวัฏกูสิริวัฏกูยศวัฏกูปรวัฏกู วนวัฏกูสุขวัฏกูหุตุสัพพทาอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายศวัฏกาปรวัฏกา วนวัฏกาสุขวัฏกาหุตุสัพพทาอายุวันโน